สวัสดีครับ ผมชื่อไลออนนะครับ
Hello สวัสดีทุกคนโอ้ละโอ้ละ
แล้วผมจะมาเล่น Team Fortress สอง
อืม
นะครับ
ผมมีร้อยหนึ่งแล้วนะจริงๆผมก็กินมาตั้งนานไม่ใช่ไม่ใช่กินไม่ใช่กินเอาจริงๆผมก็มีตังค์ร้อยหนึ่งมาตั้งนานแล้วนะครับไม่ได้แหละ
หวัดดีครับ
ว้า น่ากลัว
ผมจะหวัดดีซ้ำทำไม ผมก็ไม่รู้แต่ถ้าไม่รู้เลยก็คือ
ไม่รู้ว่าผมจะซื้ออะไรดีอะครับ มันมีหลายอย่างที่ซื้อได้
ผมกำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาอันไหน
งั้นผมจะเป็นเป้าหมายว่าอันนี้นะ
ผมคิดว่าผมจะเอาอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อันเนี้ยอันนี้
อันเนี้ย
ไม่ก็
เออ โอเค แต่ว่าผมเอาไม่ได้นะครับ
โอ้ยนี่เหรอ
งั้น อันนี้ก็เท่ดีนะหรือจะเอา
ก็เป็นร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบบาท
เดี๋ยวทำไม ทำไมมัน ทำไมมันแพงขึ้นเนี่ย โอเค ต้องลบอันนี้ใช่ไหม โอ้ โอ้โห ของอย่างเยอะเลย
อุ้ยซาวมา
Star Wars ก็ดีเอา
yes
Star Wars ดีกว่า โอเค ผมมาพากย์เสียงที่หลังนะครับ
แล้วทางที่ไหน
โอเคนะครับ
Star Wars กับอะไรนะ
เลื่อนขึ้น
เนี่ยแค่นี้ก็พอละถ้าสงสัยว่าถ้าอันนี้ใส่ตัวละครอื่น
อืม จริงๆผมก็เป็นคนที่เล่น Heavy ได้เก่งพอตัวเลยนะ
ไม่ได้นะครับ งั้นก็ เป็นคนที่เล่นเฮฟวี่ได้ดีพอตัวนะ
ผมขอเล่นด่านนี้แล้วกัน Two Fort
เฮฟวี่นะถ้าเล่นไปเนี่ยแล้วผมเจอโฆษณาด้านล่างนะแล้วมันไม่เกี่ยว
ไปเลย
น่าจะเกิดข้อผิดพลาดระหว่างโหลดนิดหน่อยครับ
สิบ
อยากเพลงดังจังนะ
ใกล้ได้รับ
นี่น่าจะเป็น team fortress สอง mobile นะ
loading แป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ
เป็น fan-made ทำขึ้นนะ
โอ้โห ทำไมตาเองมันใหญ่จังเลยเนี่ย
Star Wars เซอร์
Heavy
เนี่ย
โอ้ หมอ
นี่นะโอเคผมอัดไปแล้วสองทีงั้นก็ต้อง
อือฮึมาละ
ไปทางไหนดีนี่ทางนี้นะเฮ้ย
มาละโอเค
ไปเลย
ไปเลย ยิง ฆ่าไปแล้วสองตัว สามตัว โอ้โห ทำไมยิงได้ไกลจังเลยเนี่ยเซนฟี่
โอ้โหมันยิงไกลเลย
ยิงได้อย่างไกลเลยครับ
ตายแล้วหนึ่งโอ้กระสุนหมด
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจโฆษณาบนซ้ายล่างนะครับ
อะไรวะมันอย่างนี้ โอเคนะครับได้เลยครับโอเคตรงนั้นนะ
ไม่ต้องสนใจ ไปเลย ผมเร่งความเร็วคลิปนิดนึงนะครับ อือหือ ไป ยิง โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง
เลือดเหลือหนึ่ง โหเหลือหนึ่งทำไมดีวะ
โอ้ช่วยด้วยหมอ
หมอ ช่วยด้วย ช่วยหน่อยครับ
ช่วยด้วยหมอ
หมอ
แล้วแบบเป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยหมอไม่อยู่ตอนนี้
หมอช่วยด้ว ย หมออยู่ไหนเนี่ย
โอเคนะ อือ ยิงไปเลย
เฮ้ยอะไรก็ต้องฆ่าใครแล้ว
เดโมแมนจะมาสู้กับเราได้ไง ถึงเลือดจะเหลือหนึ่งก็ต้องสู้นะครับ
ทำไมเงียบจังวะ โอ้
เค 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 ยิง เออ ตาย
โอ้ยไม่เป็นไรครับ เรายังมีเกมอีกร้อยเกมครับเราไม่
แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ รอก่อน แป๊บนึง ไปเลย เฮ้ย ไปเลย ไป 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 อือหือ ระเบิดอย่างแรงบอกเลย ไปแล้ว เดโมแมนอยู่นี่เอง
ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วสอง
ตายแล้วสองตัว บูมไปเลยไปเลยไปเลย นอนก็ อือหือ อือหือไปต่อ
ทำไมเสียงกระสุนปืนมันยังอยู่เนี่ย กระสุนหมดแล้วทำไมเสียงกระสุนปืนยังอยู่
ผมขอดูท้องตัวละครนี้หน่อยนะ
หวัดดีผมคือโรบอทไลออน ผมมาทำหน้าที่แทนผม จริงๆแล้วผมนั้นมาทำหน้าที่แทนคุณไลออนเนื่องจาก
ว่ามีออเดอร์แล้วเหรอ
คุณไลออนไปเล่น Heavy แล้วตอนนี้ผมเล่นเป็น Soldier
ถ้าถือปืนแบบนี้ ถ้าถือแบบนี้
ว้าว น่าสนใจดี เกมนี้ชื่อเกมอะไรนะ ไม่เห็นรู้สึกเลย
ก็เกมนี้ชื่อ Team Fortress สองไง จำไม่ได้เหรอ
อ๋อ Team Fortress สองหรอ เพิ่งเคยได้ยินชื่อ เกิดมายังไม่รู้จักเลย อ่า rocket jump ไป ว้าว ที่นี่แหละเหมาะสำหรับการ โอ้โอ้มันตกแล้ว สวยแล้ว โดดยิงแน่ ต้องรีบขึ้นมาก่อน ไปเลย
หายไปไหนกันหมดวะ หาขึ้นมาที่สูงเนี่ย
ด้านในนี้มันมีอะไร หรือว่าด้านในนี้มันจะมี อ๋อ นึกว่าเป็น ห้องที่ยังสร้างไม่เสร็จ กลับขึ้นไปก่อน เดี๋ยวโดนยิงหัวตาย เดี๋ยว ทำไมเลือดใกล้จะหมดแล้ว ว้าว ว่าแล้วที่นี่มันดักยิงได้ดีจริงๆ โอ้โห ยิงไปเลย ว้าว
โห เล่นอะไรเนี่ย เล่นไม่รู้เรื่องเลย
อือฮึ
ไม่รู้เหรอ เล่นแบบนี้
ก็